การ์ตูนมายคราฟตอนแข่งข้ามลาวา ให้เสียงภาษาไทยโดย Nong Na เองครับ
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ฮะสวัสดีเพื่อน เฮ้ยชูวับสวัสดีทุกคน
นั่นใครกันน่ะ
เฮ้ยนั่นใครน่ะ ผมชื่อนะชื่อนะแรปนะแรปนะโจโจไม่ใช่นะครับ วันนี้ผมมีภารกิจให้พวกคุณทำนะครับผมพวกคุณจะต้องทำภารกิจนี้ให้ได้นะครับโดยการข้ามลาวานี้ไป ถ้าพวกคุณทำได้แล้วก็จะได้รับของรางวัลไปเลยเพราะผมไม่ได้ให้พวกคุณนั้นมาทำเล่นๆนะครับผมนี่เป็นงานจริงจังอันดับที่หนึ่งก็จะได้เพชรนะครับส่วนอันดับที่สองก็จะได้ทองไปเลยส่วนอันดับที่สามกับสี่เราจะสุ่มนะครับผมและเรามีทีมพากย์อย่างดีนั่นก็คือโดราเอมอนสวัสดีทุกคนผมคือโดราเอมอนเถื่อนนั่นเองขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ถ้างั้นผมก็ขอให้พวกคุณนั้นโชคดีกันนะครับผมงั้นเริ่มกิจกรรมได้เลย แล้วเจอกันนะ ตอนนี้กิจกรรมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ว้าว น่าสนุกจังเลย
โอ้โหมันโคตรตื่นเต้นเลยโอ้ยเป็นตะมวนแท้เอ้ยตายแน่ๆเลยเรา
งั้นผมขอเริ่มก่อนเลยนะครับ แย่ ไปแล้วนะ ทำยังไงดีนะ ถึงเราจะได้ข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ มีลาวาเต็มไปหมดเลย ฮะ ข้างบนนั่น เอาเลยนะฮึบจ้า อาฮ่าไปเลย แบบนี้ไงล่ะเฟี้ยวเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไงแบบนี้สบายมาก ในที่สุดเราก็ทำได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึดจ้าฮึดจ้า ฮึดจ้าฮึดนี่ จ้าใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยสบายมากเลยฮึดจ้าเย้ถึงสักที
โอ้โหพ่อหนุ่มเสื้อคริสต์มาสคนนั้นทำได้สุดยอดมากเลยนะครับผมโอ้โหไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลยนะครับสุดยอดไปเลยลูกแพ้เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปเลยดีกว่านะอืมแค่นี้มันไม่สะกิดเราหรอกเพราะเรามีชุดเกราะลาวาใครจะไปกลัวกันล่ะฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูเฮ้ยย่าโอ้โหเป็นยังไงล่ะ slow motion ด้วยเอือ จ้าเอ๋ฉันยังไม่ตายฉันแค่ล้อเล่นฮ่าฮ่าฮ่าไปเลยชุดเกราะลาวาของฉันเอ้ยช่วยด้วยโดนลาวาดูดอัวโอ้โหน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับที่เขาตกลงไปในบ่อลาวานั่นแต่ไม่เป็นไรครับผมเขายังได้ของรางวัลปลอบใจอยู่นะครับงั้นเราไปดูคนต่อไปกันเลยเฮ้ยมันสิยากแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวผมสิทำให้เบิงเฮ้ยแค่เนี้ยเรื่องง่ายๆเราก็แค่ต่อบล็อกเข้าไปก็จบแล้วนี่เป็นไง นี่มันจะทำจังสินี่ ต่อไปอีกนี่แล้วก็ต่อไปอีกปึ๊บเป็นไงง่ายจะตายไปปะโถเอ้ยนี่ต่อไปอีก อืมกินอะไรไม่ไหม้ข้างหลัง โอ้โหไฟไหม้ชิบหายแล้วไง
ให้ดิเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยรับไปเลยปลาทูน่า
เฮ้ย ไม่ไม่นะเพื่อน อย่าปามาเอื้อ เจ้าบ้าเอ้ย โอ้โหเขาถูกเพื่อนแกล้งครับผมโดยใช้ปลาทูน่าเฟี้ยงใส่หน้าครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเดี๋ยวมาดูคนต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับเฮ้ยทำได้ไม่ได้ไม่รู้เดินไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าว่ามีอะไรบ้างให้เราข้ามไปได้นะฮะไหนดูทางซ้ายสิมีอะไรบ้างทำยังไงดีล่ะถึงเราจะข้ามไปได้อ๋อนี่ไงล่ะ ไปไปตรงนี้แหละอึ๊บเอาแล้วนะเฮ้ยชิบเอาละกระโดดไปจ้าฮึบโหสบายมากวิ่งไปยาวๆเลยครับจังหวะนี้ ไม่มีอะไรมาขวางทางเราได้ <laughs> โอ้ยถึงแล้วแป๊บเดียวเองย่าฮ่าเป็นไงล่ะ
โอ้โหสุดยอดมากนะครับและเขาก็ได้ที่สองไปนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับเอาล่ะถึงเวลาอันสมควรแล้วครับเราไปมอบของขวัญให้ที่หนึ่งที่สองและที่สามและก็ที่สี่กันเถอะครับผมไปกันเลยที่หนึ่งนะครับผมได้รับไปเลยครับเพชรก้อนโตโอ้โหใหญ่มากเลยครับผมและที่สองครับได้รับอะไรได้รับทองนั่นเองโอ้โหที่สัญญากันไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่สามกันต่อนะครับว่าจะได้อะไร มาลุ้นกันแต่แดนเขาก็ได้เหล็กนั่นเองนะครับผมดีใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคนที่สี่กันเลยเขาจะได้อะไร เขาได้ ที เอ็น ที นั่นเองนะครับผม
ห่วย เฮ้ย นั่นแหละครับคือของรางวัลอันสุดท้ายโอ้ยเอา ที เอ็น ที ขึ้นไป ไม่นะ
ย่า
ว้า เออไม่น่าเลยเรา
ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่ยังติดตามผลงานพี่กันอยู่นะครับผมก็ขอให้น้องๆนะครับมีความสุขนะครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับใครที่เดินทางกลับบ้านนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมเอาเพลงดับและกำบ๊ายบายครับอีอี